ยาเสพติด นี่มันก่อให้เกิดความเดือดร้อนหลายอย่าง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ทั้งราชการ ตำรวจ โรงพยาบาล เอกชนต่างๆ เดือดร้อนหมดและสิ้นเปลือง คนทั่วประเทศก็สิ้นเปลือง แทนที่จะมีเงินทอง มีทุนมาสร้างบ้านเมืองให้สบาย ให้เจริญ มัวแต่ต้องมาปราบปรามยาเสพติด มัวแต่ต้องมาเสียเงินค่าดูแลรักษา ทั้งผู้เสพยา ผู้เป็นคนเดือดร้อนอย่างนี้ก็เสียเงินและเสียชื่อเสียง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ยาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่รัฐบาลถือเป็นนโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพราะปัญหายาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่ของประเทศไทยได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งทางด้านการเมืองและความมั่นคงของประเทศ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในกลุ่มเยาวชน การดื่มสุรา สูบบุหรี่ เที่ยวกลางคืน การพนัน การทะเลาะวิวาท ติดเกม การใช้สื่อลามกอนาจาร ความฟุ่มเฟือย และวัตถุนิยมเกินฐานะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักศึกษากศน.อำเภอสามโคก จึงดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว นำโดยนางสาวเพียงหทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสามโคก โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ครู อาจารย์ ที่ปรึกษา และนักศึกษา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข เป็นแบบอย่างที่ดี สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ช่วยพัฒนาประเทศ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป กศน.อำเภอสามโคก เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดปทุมธานี ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อฝึกและส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนที่สนใจ นำไปต่อยอดสร้างรายได้ สร้างอาชีพอย่างมีคุณภาพ ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริม บริการความรู้ ทั้งในรูปแบบห้องสมุด ที่มีบริการด้านหนังสือที่หลากหลาย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล ความรู้ที่ทันต่อเหตุการณ์ สถานการณ์ยาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ยังคงมีสัดส่วนที่สูงขึ้นในกลุ่มผู้เสพ โดยเฉพาะเยาวชนอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี ยังคงเป็นกลุ่มหลักที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งพบทั้งที่อยู่ในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา สำหรับกศน.อำเภอสามโคก พบว่ากลุ่มเยาวชนที่มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มากกว่ากลุ่มช่วงอายุผู้ใหญ่ ตัวยาที่แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องคือ บุหรี่ สุรา และพืชที่มีสารกล่อมประสาทประเภทกระท่อม พฤติกรรมเช่นนี้ทำให้กศน.อำเภอสามโคกตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น จึงมีการปรึกษาหาวิธีการโดยใช้หลักยุทธศาสตร์ มาตรการ ห้า ด้าน และกลยุทธ์ สี่ต้อง สองไม่ โดยมีการบูรณาการความร่วมมือจากเครือข่าย ทุกภาคส่วนเพื่อให้ความรู้ขับเคลื่อนกระบวนการป้องกัน แก้ไขและคัดกรอง ส่งต่ออย่างเป็นระบบ หลังจากขับเคลื่อนการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ โครงการสถานศึกษาสีขาว โดยมีกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถในการทำงานในฝ่ายต่างๆ ทั้งสี่ฝ่าย ทุกคนช่วยกันทำงาน ช่วยกันสอดส่องดูแลซึ่งกันและกัน มีครูที่ปรึกษาที่กำกับดูแลพฤติกรรม สิบ เสี่ยงต่างๆ และคอยให้คำปรึกษาแก่ลูกๆนักศึกษา ทำให้ยอดผู้ใช้สารเสพติด กศน.อำเภอสามโคก ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กศน.อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ มาตรการด้านการป้องกัน กศน.อำเภอสามโคก มีห้องเรียนสีขาว กศน.ตำบล จำนวน สิบเอ็ด ห้องเรียน มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ครบทุกห้องเรียน อยู่ในระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละร้อย มีแบบสรุปผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ครบทั้ง สิบเอ็ด ตำบล ครอบคลุมทุกพื้นที่ในอำเภอ จัดทำโครงสร้างคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวทุกห้อง ประกอบไปด้วย กศน.ตำบล สิบเอ็ด ห้องเรียน ประชุมคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวแต่ละห้องเรียนประกอบไปด้วย กศน.ตำบล สิบเอ็ด ห้องเรียน จัดทำบันทึกการปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาวประจำห้องเรียนทุกห้องเรียน สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น รางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น จำนวน กศน.ตำบล สิบเอ็ด ตำบล รางวัลแกนนำนักศึกษาดีเด่น รางวัลการประกวดเรียงความทักษะชีวิตห่างไกลยาเสพติดจำนวน สี่ คน รางวัลประสบผลสำเร็จในการเลิกใช้สารเสพติดจำนวน หก คน รางวัลการประกวดโครงงานเรื่องต้านภัยยาเสพติดจำนวน ห้า ตำบล สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาว มีแบบคัดกรองนักศึกษากศน.อำเภอสามโคก สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร และการทะเลาะวิวาท มีการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด มีกิจกรรมโครงการรณรงค์กิจกรรมไวท์โซนสถานศึกษากศน.อำเภอสามโคก มาตรการด้านค้นหา มาตรการด้านค้นหา มีแบบสรุปข้อมูลนักศึกษารายบุคคล การเยี่ยมบ้าน จัดเก็บข้อมูลนักศึกษารายบุคคล และรายงานผลผ่านไกด์แอป มีแบบบันทึกการคัดกรองนักศึกษากศน.อำเภอสามโคก แบบรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษาภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มาตรการด้านรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นั่นคือสาธารณสุขอำเภอสามโคก มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษาทั้ง สิบเอ็ด ตำบล มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ทั้ง สิบเอ็ด ตำบล และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการคลินิกเสมารักษ์ มีตู้เสมารักษ์ทั้ง สิบเอ็ด ตำบล และมีการรายงานการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีการตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และมีการวางแผนงานโครงการ มีมาตรการการลงโทษ มาตรการสร้างขวัญกำลังใจ และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว มีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย อำเภอสามโคก โดยนายอำเภอสามโคก เรือนจำจังหวัดปทุมธานี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามโคก และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอสามโคก สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม การกำหนดปฏิทินการติดตาม การรายงานผลอย่างต่อเนื่อง
วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโคก เรื่องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เอส เค Care Model ด้วยแอปพลิเคชัน Glide App เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือการส่งเสริมพัฒนาการป้องกันและการแก้ไขปัญหา ให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิต และรอดพ้นสภาวะวิกฤตต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโคก จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเฝ้าระวัง ดูแล และติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียน ในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการ เอส เค Care Model ด้วยการสร้างแอปพลิเคชัน Glide App เพื่อทำให้การเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญของผู้เรียน เป็นไปด้วยความสะดวก รวดเร็ว และแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที โดยมีกระบวนการ พี ดี ซี เอ ตามโมเดลคือ Process เอส เค Care Model Sacrifice and Sincere ครูปฏิบัติงานด้วยความจริงจัง จริงใจ ยอมเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม Knowledge สร้างระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน Care ศึกษารวบรวมข้อมูล สังเคราะห์ ข้อมูลผู้เรียน Action ลงพื้นที่ปฏิบัติการดูแล ช่วยเหลือผู้เรียน เชิงรุก Reflect ติดตาม สะท้อนผลการดำเนินการบริหารจัดการ ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน Evaluation ประเมินผลการดำเนินการ สรุปผล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน จนเกิดเป็นนวัตกรรม ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้วยแอปพลิเคชัน Glide App ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการดูแลช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาที่สำคัญ จำเป็น ในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเรื่องที่เกี่ยวข้อง ต่อการเรียน ร้อยละร้อยของครูได้รับการพัฒนาด้านความรู้ ความเข้าใจ ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สร้างและออกแบบ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีนวัตกรรมในการติดตามผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ในการสร้างระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานศึกษา ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นไปตามเกณฑ์เป้าหมายขั้นสูง ผลการใช้นวัตกรรม ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต สูงขึ้น